สวัสดีค่ะ วันนี้นัทมีท่าบริหารแขนในส่วนที่เรียกว่า triceps มานำเสนอนะคะ ท่านี้ชื่อว่าท่า dip นะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า tricep bench dip ก็ได้ค่ะ วิธีทำนะคะก็คือเรานั่งไปบนเก้าอี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอามือวางข้างๆสะโพกของเรา เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนตัวออกมานอกเก้าอี้ค่ะ โดยผู้ที่เริ่มต้นทำครั้งแรกนะคะ ขาจะงอลักษณะเหมือนที่นัททำให้ดูค่ะ เพราะว่ามันจะง่ายที่สุด ยิ่งขาเหยียดตรงมากขึ้นเท่าไหร่มันจะยากขึ้นเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราก็ย่อตัวขึ้นลงโดยใช้แขนนะคะ เป็นส่วนที่ดันตัวเราขึ้นค่ะ ตอนขึ้นเราหายใจออกนะคะ ตอนลงเราหายใจเข้า ตอนขึ้นเราขึ้นให้สุดแขนจนแขนตรงนะคะ ตอนลงเราลงให้ประมาณแขนขนานกับพื้นนะคะ ท่านี้จะมีจุดที่คนชอบทำผิดอยู่บ่อยๆนะคะ สองที่ จุดแรกก็คือเวลาทำไปเรื่อยๆอ่ะ ศอกของเรามันจะชอบกางออกเองอัตโนมัติอะค่ะ นัทก็เป็นค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามบีบศอกเข้ามาตลอดเวลานะคะ ทุกครั้งที่ทำ พยายามให้ศอกอยู่แนบกับลำตัวเราที่สุดค่ะ จุดที่สองก็คืออย่าให้ตัวออกห่างจากเก้าอี้มากนะคะ ตั้งแต่ตอนเริ่มทำเราก็ต้องวางขาเสร็จเราก็พยายามให้ตัวมันชิดกับเก้าอี้ที่สุดนะคะ ถ้าตัวห่างออกจากเก้าอี้อ่ะมันจะเจ็บไหล่ค่ะ ท่านี้เราจะทำทั้งหมด สิบห้า ครั้ง สาม เซตค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Train Hard Look Hot สวัสดีค่ะ